ผมเป็นแวมไพร์มีอายุหนึ่งพันปีที่อาศัยบนโลกนี้เป็นตระกูลสุดท้าย
พ่อบอกแล้วใช่ไหม ดูดเลือดมนุษย์ไม่ได้
ครับพ่อ
ผมได้รับแจ้งว่าหมาข้างบ้านได้หลุดเข้ามาในบ้านคุณ แล้วก็หายตัวไป
ให้ผมทำยังไงล่ะครับ ผมต้องกินเลือดหมาแทนเลือดคน บ้านผมล่ะครับ ไม่มีนะครับ
อ๋อครับ งั้นผมไม่รบกวนแล้วนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
สุดท้ายกูก็หามึงเจอ
พ่อห้ามให้ผมใช้พลังวิเศษตอนอยู่ข้างนอก
อย่าไปยุ่ง เดินต่อไป
ขโมยค่ะใครได้ช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยกันหรอก คุณคะช่วยด้วยค่ะ
ผมขอช่วยเธอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ
ไอเดียอยา
ใครผลักกูวะ
ไอ้โจรชั่ว ออกไปซะ
มึงมายุ่งอะไรด้วยวะ ไอเด็กเหลือขอ ทำไมขยับไม่ได้วะ
ไปกันเถอะลูก
ในที่สุดกูก็หามึงเจอ
ไม่มีใครเคยทำอะไรพ่อได้ แต่ทำไมลุงคนนี้เขาถึง หรือว่า คุณอย่าบอกนะว่า คุณคือ
ใช่ ฉันคือแวมไพร์
แต่พ่อบอกว่าเราคือตระกูลแวมไพร์รุ่นสุดท้าย
แกบอกไอเดียไปแบบนั้นเหรอ
อย่าทำอะไรพ่อผมนะ
สวัสดีครับ พ่อ
พ่อ นี่พ่อของพ่อเหรอครับ
แค่เพราะแกไปรักกับผู้หญิงที่เป็นมนุษย์ แกยอมทิ้งครอบครัวที่สร้างแกมาเลยเหรอ
ผมรักเขา
แล้วดูคนที่รักจากไปนั่นเหรอสิ่งที่แกต้องการ ทำไมแกถึงไม่รักกับแวมไพร์ด้วยกัน นี่คงหลานฉันสินะ
พ่อ อย่าทำอะไรลูกผมเลย
พ่อ ไหนพ่อบอกว่าตระกูลเราคือตระกูลสุดท้าย
ก็เพราะว่าพ่อหนีออกมาจากครอบครัว เพื่อที่จะได้มีลูกยังไงล่ะ
หลานที่เกิดจากครึ่งแวมไพร์ครึ่งมนุษย์ที่ไม่สมประกอบแบบนี้ฉันไม่มีซะดีกว่า
งั้นพ่อก็อย่ามายุ่งกับพวกเราเลย ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ไม่ได้ เพราะว่าแกต้องกลับไปกับฉัน
อย่าทำอะไรพ่อผมนะ หยุด ผมบอกให้หยุดไง
ลูก เมื่อกี้ลูกทำอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ นี่เป็นพลังพิเศษที่หายากที่สุดในกลุ่มแวมไพร์ พลังใบ